ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ 12 พฤศจิกายน 2554 นะครับเราจะมาติดตามสถานการณ์น้ำหลังจากที่น้ำนะครับมวลน้ำมหาศาลที่ไหลผ่านแม่น้ำมูลได้ไหลผ่านไปในพื้นที่ของอำเภอราศีสไลยซึ่งเราจะลงพื้นที่ในพื้นที่ต่างๆที่เราเคยไปทำข่าวมานะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณของห้วยเสียวหรือว่าบริเวณของตำบลด่านนะครับซึ่งจุดนี้นะครับก็คือจุดของสะพานแม่น้ำมูลอำเภอราศีสไลยนะครับเป็นฝั่งที่ข้ามบริเวณของตำบลหนองอึ่งเข้ามายังตัวอำเภอนะครับตรงนี้คือจุดวัดระดับน้ำ M5 ซึ่งตรงนี้นะครับกำลังจัดงานวันลอยกระทงไปหมาดๆเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับซึ่งท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าระดับน้ำลดลงมากแล้วเราจะไปติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ต่างๆของอำเภอราศีสไลยกันครับ ครับคุณผู้ชมครับจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับหลังจากที่ผ่านสถานการณ์น้ำในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับจุดนี้เป็นจุดบ้านท่าเจริญที่เราเคยมาลงทำข่าวนะครับซึ่งตรงนี้เป็นโรงสีชุมชนนะครับในโครงการ SML ของปี 2553 จากโครงการพัฒนาศักยภาพของชุมชนนะครับบ้านท่าเจริญจุดนี้นะครับก็อยู่บริเวณของปรางพระธาตุศรีดานะครับที่ตั้งอยู่บริเวณของตำบลด่านนะครับซึ่งเมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้วที่เราได้ลงทำข่าวในจุดนี้นะครับชาวบ้านก็ได้นำกระสอบทรายมาช่วยกันกั้นจุดนี้นะครับเพื่อไม่เกิดความเสียหายในส่วนของโรงสีแต่ณตอนนี้นะครับผลพวงที่ทางเขื่อนลำตะคองแล้วก็เขื่อนลำปาวได้ปิดประตูลงทุกบานนะครับทำให้ระดับน้ำลดลงและก็ผ่านในจุดนี้ไปได้ทำให้ระดับน้ำสถานการณ์น้ำตอนนี้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราทีมงานของเรานะครับเคยลงทำข่าวในจุดนี้ซึ่งน้ำในจุดนี้นะครับเคยสูงถึงประมาณเกือบ50เซนติเมตรครับจุดนี้ต้องพายเรือเข้ามานะครับอย่างที่ได้เห็นไปบ้านที่อยู่ด้านหลังนะครับที่คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นอยู่นะครับก็เคยมีน้ำท่วมขึ้นสูงนะครับเกือบ50เซนติเมตรเช่นเดียวกันแล้วก็เส้นทางที่จะเข้าไปยังด้านในของหมู่บ้านนะครับก็ต้องพายเรือเข้าไปแล้วก็ ข้าวในจุดบริเวณนี้ก็ต้องพายเรือไปเกี่ยวนะครับหรือว่าบางจุดนะครับที่เกี่ยวไม่ทันนะครับก็ต้องปล่อยให้เน่าไปนะครับซึ่งน้ำในจุดนี้ก็ได้ลดลงแล้วนะครับทำให้วิถีชีวิตของชาวบ้านที่เคยเปลี่ยนแปลงไปก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ครับ ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่ทีมงานของเราเคยลงทำข่าวในจุดนี้เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมานะครับทำให้เห็นถึงสถานการณ์น้ำที่เรียกได้ว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับอย่างเช่นจุดนี้ก็คือจุดห้วยเสียวนะครับซึ่งน้ำเคยท่วมนะฮะเป็นเส้นทางสัญจรตั้งแต่ห้วยเสียวจนไปถึงบ้านดงแดง น้ำในตอนนี้ถือว่าน้ำลดลงแล้วนะครับ และน้ำก็จะไหลผ่านทางด้านลำน้ำมูลนะครับ ไปตกที่ลำน้ำโขงบริเวณอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีต่อไป และทำให้ลูกหลานที่ไปทำงานอยู่ในพื้นที่ต่างๆ และที่ไปเรียนนะครับ สามารถสบายใจได้ว่าน้ำจะไม่ท่วมบ้านตัวเอง และนี่คือสถานการณ์น้ำทั้งหมดในอำเภอราศีสไลย
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไรน้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำใจทนท่วม รวมแก้ปัญหา น้ำเนื้อไหลบา นาไหลลมจม ดินโคลนถล่ม ทลายลุ่มเจ้าพระยา ท่าจีนปิงวัง ยมน่านยันโค้งชีมู น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน